จำได้ไหม ภราดร ศรีชาพันธุ์ ตำนานนักเทนนิสไทย ที่ทั่วโลกยอมรับปัจจุบันผ่านมา 12 ปีแล้ว เชื่อว่าหลายคนยังจำเขาคนนี้ได้ดีสำหรับภราดร ศรีชาพันธุ์ หรือซุปเปอร์บอน อดีตนักเทนนิสขวัญใจชาวไทย ยังคงกลายเป็นที่กล่าวถึงของแฟนกีฬาชาวไทยเสมอมา นั่นก็เป็นเพราะว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่มีนักหวด ลูกสักหลาดชาวไทยรายใดที่ก้าวขึ้นไปประสบความสำเร็จได้เท่ากับหนุ่มภราดร ศรีชาพันธุ์อีกแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งภราดรเริ่มต้นการเทิร์นโปรเมื่อปี 1997 ก่อนสามารถคว้าแชมป์ระดับ ATP ทัวร์ได้ถึง 5 ครั้ง จนก้าวขึ้นไปเป็นมือวางอันดับ 9 ของโลกในปี 2003 ซึ่งถือเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดที่เคยมีนักกีฬาชาวไทย สามารถก้าวถึง นอกจากนี้ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเทนนิสมือหนึ่งของเอเชียในยุคนั้น ถึงขั้นได้ขึ้นปกนิตยสาร Time เลยทีเดียว ขณะที่ผลงานในนามทีมชาติก็จัดว่าไม่ธรรมดา คว้าเหรียญทองในระดับซีเกม 2 สมัย และเอเชียนเกม 1 สมัยมาครองได้ทั้ง 2 รายการ นอกจากเจ้าตัวจะได้รับเกียรติให้เป็นตัวแทนประเทศไทย ถือธงชาติในพิธีการเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม 2004 ที่เอเธนส์ประเทศกรีซ อย่างไรก็ตามด้วยอาการบาดเจ็บเรื้อรังทำให้เจ้าตัวตัดสินใจประกาศอำลาคอร์ตในรายการ PTT Thailand Open เมื่อปี 2010 ก่อนหันไปเล่นกีฬากอล์ฟอยู่พักหนึ่งจนสามารถเทิร์นโปรได้สำเร็จ ปัจจุบันภราดรในวัย 44 ปี เปลี่ยนบทบาทตัวเองมาเป็นผู้ฝึกสอนให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ๆ ภายใต้ชื่อ ภราดรอะคาเดมี่ ตั้งอยู่ภายในโรงเรียนไบรตันคอลเลจกรุงเทพกรีฑา ส่วนเรื่องครอบครัวมีน้องป๊อปศรีภรรยาคนสวยนอกวงการที่เข้ามาเติมเต็มชีวิต และมีบุตรด้วยกัน1คนคือน้องเชอรีน พัฒนริน สาวน้อยสุดน่ารักวัย 5 ขวบ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้ฉายแววโดดเด่นทางด้านกีฬา ด้วยการเล่นกีฬากอล์ฟลงแข่งขันในระดับเยาวชนอีกด้วย
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า